ยอดคริสต์มาสเด้อค่ะเด้อมันเปรี้ยวเหมือนกินยอดมะขามอ่อนเลยพี่น้องจ๊ะ จะปัดซ้ายปัดขวา ไม้อีกค่ะดกมากเลย เห็นไหมคะพอหิมะละลายเขาก็ขึ้นมาอันนี้ก็
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ยายสนถอยมาไกลนิดนึงค่ะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
คลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อคลิป
สีสันสวยงาม
เสียงนกจ้ะ เสียงนกจากธรรมชาติ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกา
ต้นมะยมค่ะมะยมฟิน
ล และวัน
มันบานออกแล้วทีนี้คุณตาแกตัดหญ้าแล้วทีนี้มันจะโดนนะคะแกก็เลยเอามามัดเอาไว้
เวลา เก็บเห็ด
เพราะว่ากิ่งก้านเขาออกมาจาก
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
หลุมที่เราฝังเอาไว้นะคะเนาะเราปลูกนั่นเองค่ะแล้วทีนี้มัน
ตกปลารักในการผจญภัย
เครื่องตัดหญ้าจะเอาไปกินต้นนี้ก็สิบยูโรนะคะอันนี้มะยมฟิน
เข้าป่าเข้าใจ
ทำไมถึงบอก เรียกว่ามะยมฟิน
ยายเข้าใจไออุ่น
มันชื่อของภาษาฟินนิชเขาเรียกว่า onko karviaisia
Karviainen.
Karviainen karviainen ถ้าหลายๆต้น karviaisia ที่ว่านับไม่ถ้วน
Ja piikkiä on paljon.
Ja piikki paljon ก็คือหนามของเขาเยอะ Karviainen คือต้นเดียวนะคะ เห็นไหมคะมันมันหน่อมันยาวแล้วนะคะ คุณตาก็จะวางแบบนี้ค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เมฆฝนดำเมี่ยงมาอีกแล้วค่ะ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
พอดีแหละคุณตาปลูกมัน
ร่วมทุกข์
แอปเปิลก็ดอกก็จะร่วงหมดแล้วค่ะ
ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ปลิวไสวนี่ค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
อันนี้จะเป็นแอปเปิลนะคะปีนี้คงจะดกหน้าดูค่ะ
ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม
ดอกอือหื อ ยิ่งกว่าดอกไม้อีกค่ะดกมากเลย
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ดอกไม้ชนิดนี้เห็นไหมคะพอหิมะละลายเขาก็ขึ้นมาอันนี้ก็ จะไม่ทนสักเท่าไหร่นะคะเห็นไหมคะสองอาทิตย์สามอาทิตย์แค่นั้นเองก็เริ่มจะร่วงโรยแล้วค่ะ แต่ก็ดอกไม้อื่นๆก็จะขึ้นมา เชยต่อกันไปเรื่อยนะคะ เข้าฤดูร้อนแล้วแต่ทีนี้พวกเราก็ ยังหนาวอยู่ด้วยค่ะฤดูร้อนปีนี้ แย่มากค่ะหนาวนานเกินค่ะยายสนก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะตะก้งตะกร้าจะไปเก็บผักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ลุ้นคุณตาก่อนนะคะ ยายสนถอยมาไกลนิดนึงค่ะทำไมถึงบอกว่าถอยมาไกลนิดนึงไปอยู่ใต้ลมไม่ได้ค่ะ คุณตากำลังโรยขี้ไก่นั่นเองค่ะ เอาขี้ไก่โรยลงไปอือหือ กิน <laughs> อย่าบอกใครเลยค่ะ กลิ่นธรรมชาติมากก็นากะกะแกบอก ขี้ไก่นั่นเองค่ะโรยลงไป แอนแอนกุนไลตามา เปรุนาแปอะไรยาสิเตน ปิตาลายตักกนากะกะ
Se ei tarvitse kanaa käydä paskalla.
<laughs> คุณตาบอกว่าไม่ต้องให้ไก่วิ่งมาขี้ใส่ของฉันนะ <laughs> ก็มีอารมณ์ขันค่ะก็โรยไปด้วยขี้ไก่นั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณตาก็จะมาถมค่ะ โอ้โห กลิ่นชวนมากค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าโอ้ยหอมหอมพี่น้องเอ้ยได้กลิ่นแบบนี้ก็คิดถึงบ้านเนาะค่ะเนาะถามว่าเหม็นไหมมันก็เรื่องปกติเนาะค่ะเนาะธรรมชาติของขี้ไก่อัดแห้งเนาะค่ะ อือหือลม <laughs> ขนาดลมไปทางโน้นนะยังมาถึงนี่นะคะอันนี้แหละค่ะอยู่ที่เมืองนอกเมืองนาก็มีเหมือนกันเด้อค่ะเด้อจะอยู่ของแกแบบนี้แหละค่ะ
มันตกแดดออกแกก็
ขยันมากขยันจริงๆคนคนนี้ ดอกไม้ที่ขึ้นก่อนก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะร่วงโรยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลิลลี่ก็ ลิลลี่ก็เริ่มจะขึ้นค่ะช่อดอก ตูมตูมตะมุตะมิอยู่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกลิลลี่ของเรานะคะแต่เป็นลิลลี่ขนนะคะพี่ๆน้องๆจ๋าอันนี้จะเป็นขนหน่อยๆนะคะเด้อ มันก็มีหลายสายพันธุ์นั่นเองค่ะ จะเป็นดอกสีส้มค่ะอันนี้ ช่วงนี้ลมจะกระโชกแรงนะคะพี่ๆน้องๆจ๋า ดอกแอปเปิลจะร่วงเร็วมากเลย เอาไว้ชมแทนดอกไม้นะคะ ถ้าลมแบบนี้ก็ร่วงเร็วมาก เดี๋ยวชมป่าผักชีล้อมป่านี้เนาะค่ะเนาะอันกั้นดอกค่ะ
อันนี้
แบบนี้ป่านี้ดงนี้มันหนาเกินค่ะ มันหนาเกินมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ ตอนขึ้นใหม่ๆอือหืออ่อนซอนพี่น้องเนี่ย ดูค่ะอันนี้กั้นดอก กั้นดอกแบบนี้อร่อยนักแลค่ะ ถ้าเป็นกั้นดอกแบบนี้อร่อยนักแล เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเก็บกันเนาะค่ะเนาะ คลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มันคงจะยาวเกิน มันก็กั้นดอกในลักษณะนี้ค่ะ เอาผัดอร่อยค่ะพวกผักชีล้อมค่ะ ไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆบางคนบางท่านก็ยังอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นลักษณะไหนกันนี่แหละค่ะเป็นป่าเป็นดงแบบนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าผักชีล้อมทำไมถึงเรียกว่าผักชีล้อมมีน้องคนนึงถามว่าทำไมต้องเรียกผักชีล้อมยาย ผักชีล้อมก็คือเวลาเขาออกดอกนะคะออกดอกช่อดอกของเขาเมล็ดของเขาจะเหมือนผักชีลาวบ้านเราเลยนะคะ ก็มาแชร์ให้กันฟังนะคะ เมื่อกี้ไปแหวกให้พี่ๆน้องๆดูว่า มันกั้นดอกหรือยังเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขาเดินผ่านมาซ้อนเธอจะเก็บไปกินเหรอมันใกล้ถนนไหมฉันฉันแหวกดูเฉยๆว่ามันเป็นลักษณะไหนอะไรแบบไหนแค่นั้นเองเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนนเราจะไม่เก็บไปกินนะคะเด้อ อืม อันนี้ก็ยอด ยอดคริสต์มาสเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานเมื่อวานก่อนนี้ยายสนกินข้าวลืมอิ่ม น้ำพริกปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย กินกับยอดคริสต์มาส อร่อยจนกินข้าวลืมอิ่ม มันเปรี้ยวเหมือนกินยอดมะขามอ่อนเลยพี่น้องจ๊ะ
Se tuota niin, kyllä Arkko sanoo, että niin, kunhan
แต่มันจะมียางซะหน่อยเด้อ กินก็อย่ากินเยอะค่ะเดี๋ยวมันจะย่อยยาก ยายสนก็กินแค่ นิดหน่อยค่ะอันนี้เอาไปแช่ฟิตเอาไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ในช่วงฤดูหนาวต้มกินน้ำของเขาทำเป็นชาค่ะ แก้ไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะ
Muutenhan se edes lähde kuivassa kelissä.
ก่อนจะถมดินคุณตาก็นี่แหละค่ะก็รดน้ำของเขาลงไปก่อน
Laita silleen Aasialle, että nyt se, nyt se kasteli jo, kun ei tullut kuiva potaattikeli.
อื ม เพราะว่าในร่องนะคะมันแห้งมากค่ะ คุณตาจะรดน้ำก่อน แกถึงจะถมดินลงค่ะ
Minä kun astuin yhtenä päivänä
โรยด้วย ขี้ไก่อัดเมล็ดเสร็จแล้ว
tähän hakalon päälle kävelin ja
ก็ ลงไปด้วย น้ำค่ะ
jumalauta, kun se pamahti ollenkin ollenkin. Aina.
เราปลูกสวนน้อยค่ะเราก็เลยรดน้ำไหวเนาะค่ะเนาะ
<laughs> Tämä on perunakammi sen takia.
เราจะรด ครั้งเดียวค่ะไม่ใช่ว่า รดทุกวันเด้อจากพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าต้องตักน้ำรด
Minun ei tarvitse tässä viivytellä.
มันทุกครั้งเหรอไม่ไม่ลดค่ะแกจะ ลดในตอนตอนนี้แหละค่ะ
Minun ei tarvitse kato viivytellä niin kauan.
เราจะกลบดินแค่นั้นเอง เราปลูกสวนน้อยถ้าสวนเยอะเราก็คงตักไม่ ไม่ไหวหรอกค่ะ
Onko tämä liian halpa peruna tämä?
ก็เอาตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ แต่อันนี้เราปลูกสวนน้อยคุณตาก็เลยตักน้ำมาลดแล้วทีนี้ขี้ไก่อัดเมล็ดมันก็ แกบอกว่า ซื้อมาเที่ยวนี้มันเม็ดใหญ่มาก นี่แหละค่ะอากาศอยู่ที่นี่เนาะค่ะเพราะว่ามันจะหนาวมันจะหนาวแล้วทีนี้เราก็ปลูกผักไม่ได้กินเราก็จะอาศัยผักป่าแบบนี้นะคะถ้าไม่งั้นเราก็คงจะไม่ได้กินผักเพราะว่า ถึงเดือนตุลาอยู่ที่บ้านยายสนก็จะเริ่มหนาวแล้วนะคะเด้อบางทีหิมะก็มาเร็วในเดือนตุลาหิมะก็มาแล้วบางทีนะคะแล้วทีนี้เราก็จะไม่มีผักกินบางทีแตงเราปลูกเอาไว้นะคะพอแตงเราปลูกเอาไว้มันก็ หนาวเอาไปกินก่อนเมื่อปีที่ผ่านมาเนาะค่ะในช่วงเดือนตุลาแตงเรากำลังลูกเล็กๆเท่านิ้วมือนี่แหละค่ะ หิมะเอ้ยแม่คะนิ้งเอาไปกินหมด เดี๋ยวไปดูคุณตาต่อค่ะ เพื่อนบ้านก็ยืนแซวคุณลุงเพื่อนบ้านยืนแซวคุณตาอยู่ตรงโน้นบอกว่า คุณตาแกบอกว่าพ่อแกพาทำแบบนี้แกก็เลยทำตามพ่อแกเนาะค่ะ คุณลุงข้างบ้านบอกว่าฉันไม่เคยตักน้ำมาเทแบบนี้เลย อืม คุณตาของยายสนก็เลยบอกว่าคุณพ่อของแกพาทำแบบนี้แกก็ทำตามนั่นแหละค่ะ ก็ คุณตาก็เลยทำแบบนี้
Jäänyt se ei.
นี่แหละค่ะนานๆก็จะเดินออกมาหากันทีก็ได้คุยกันแบบนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะการถมดินของคุณตาถมหัวมันเนาะค่ะ คุณตาก็จะควบสองร่องไปครั้งเดียวนะคะ
Oh.
กระโดดไปสองร่องสามร่องแล้วพี่น้องแกยืนไม่อยู่แกบอกว่าเอวจะหัก <laughs> ก็มาลุ้นคุณตาด้วยค่ะเด้อ ในร่องเนี่ยในดินร่องเดียวนี้แกจะจะปัดซ้ายปัดขวา ถ้าเป็นบ้านเราก็ชักร่องตรงนี้มันก็จะ
Oonhan minäkin hakenut melkein joka vuosi.
มันก็จะไปถมสอง
En mä nyt
ฝั่งเนาะค่ะเนาะ
muistanut tässä kiiteessä.
อันนี้ใช้มือทำเอา <laughs> ไม่ใช่รถไถ โอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ